ความรู้สึกหลังจากที่ได้สัมผัสทั้ง สาม station เมื่อเทียบกับยางคู่แข่งนะครับ ต้องบอกว่ายาง Bridgestone Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยให้ความรู้สึกในการยึดเกาะที่น่าประทับใจนะครับ
หลักๆเรามีด้วยกันทั้งหมด ห้า สถานีนะครับผม อันแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับถนน main track ข้างนอกครับผม เราจะมีการทดสอบเรื่องของการทำ lane change ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม
หลักๆจะเห็นในเรื่องของ performance นะครับในร่างในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของประสิทธิภาพในการให้สัมผัสถึง feeling ของพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียง
BRIDGESTONE ALENZA ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยผมประทับใจนะครับในเรื่องของการยึดเกาะมาก ๆ เลยนะครับ อาการแถของตัวรถนะครับที่เป็นรถไซส์ในกลุ่มที่เป็น เอส ยู วี Crossover เนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะมีอาการแถที่ค่อนข้างเยอะถ้าหากว่ามันเสียอาการ
ยาง Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยทำได้ดีอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มีความแตกต่างในเรื่องรายละเอียดการควบคุมรถเนี่ยที่ดียิ่งขึ้นนะครับ
ในลักษณะของ gymkhana เราต้องบังคับควบคุมรถในทิศทางแคบๆ ประสิทธิภาพในการยึดเกาะของยาง Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเรียกได้ว่ามีความแตกต่างจากยางคู่แข่งพอสมควรนะครับ
และในส่วนของ station ที่เป็น wet นะครับ ก็คือเปียกน้ำเนี่ยนั่งก็สามารถสัมผัสได้นะครับว่ายางคันนี้ให้การควบคุมที่ดีและเกาะถนนมากๆเลยครับ
สำหรับการขับขี่ในสภาพถนนเปียกต้องบอกว่ายาง Bridgestone Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยยังคงให้การตอบสนองที่ดีนะครับ ทั้งในเรื่องการเบรกที่มีความแม่นยำรวมถึงการเข้าโค้งในรูปแบบคล้ายๆกับ mini circuit นะครับ
ตอนแรกๆเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราขับโดยที่ไม่มีการเปรียบเทียบเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเลยนะครับแต่พอมีการเปรียบเทียบเนี่ยมันทำให้มีความชัดเจนนะครับนี่คือสิ่งที่ผมประทับใจครับก็คือในเรื่องของการยึดเกาะกับผิวถนนครับ
ในการควบคุม control รถจริง ๆ แล้วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับยางที่เป็นคู่แข่งในตลาด ถือว่า Bridgestone Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยทั้งในเรื่องของการควบคุมทำได้ดีกว่า
ก็จุดประสงค์ในวันนี้นะครับที่เราจัดกิจกรรมนะครับในการทดสอบยาง Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมก็คือเพื่อที่จะให้ทั้งทางผู้แทนจำหน่ายนะครับผมสื่อสารมวลชนนะครับได้รับรู้ถึงประสิทธิภาพนะครับและสมรรถนะของยาง Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งยาง Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นยางที่เหมาะสำหรับรถ Premium Crossover และรถอเนกประสงค์นะครับซึ่งการขับขี่ในวันนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านก็จะได้เห็นนะครับว่าสมรรถนะของยาง Alenza ของเราเนี่ยขับขี่ง่ายนะครับผมแล้วก็การเข้าโค้งต่างๆนะครับการหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับรวมไปถึงการเกาะถนนดีนะครับทั้งถนนแห้งถนนเปียกนะครับรวมไปถึงการใช้งานที่ยาวนานด้วยนะครับของทาง Bridgestone ซึ่งมันเป็นจุดขายของเราอยู่แล้วนะครับผม